วันนี้ฟูกำลังจะตามหาแผ่นดินที่กำลังจะจมหายไปในท้องทะเล
ซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดของฟูนะคะแห่งนี้นะคะ ได้จมหายลงไปในทะเลครึ่งหนึ่งค่ะ
เสาไฟอยู่กลางทะเล
ก่อนอื่นนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ฟูด้วยนะคะ ฟูก็จอดรถแถวนี้นะคะ ใกล้ๆท่าเรือจะไปวัดขุนค่ะ ซึ่งตอนแรกเลยฟูตั้งใจที่จะไปนั่งเรือนะคะ แล้วไปตรงท่าเรือป้าลี่ พอไปถึงป้าลี่เขาบอกว่าน้ำน้อยค่ะ วันนี้ไม่สามารถนั่งเรือได้ แต่สามารถขับรถมาได้ เราสามารถขับรถมาได้จอดบริเวณแถวนี้นะคะ แล้วจะมีรถตุ๊กๆมารับค่ะ สามารถเลือกรถตุ๊กๆเข้ามารับได้เลย เมื่อมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นทางเล็กๆ ซึ่งไม่สามารถขับรถต่อไปได้แล้วนะคะ เขาก็จะมีเบอร์ติดต่อเบอร์โทรเรียกรถเข้าวัดขุนสมุทรจีนนะคะ เราก็สามารถโทรเข้าไปได้ หรือเดินเข้าไปได้นะคะ เดินต่อไปอีกประมาณ 1-2 กิโลค่ะ
เวลา
นี่วันนี้ก็น้ำน้อยทำให้เรือเข้าไม่ได้ เราก็เลยต้องมาทางรถแทนค่ะ จะเห็นว่าน้ำแห้งเลย จริงๆเขาบอกว่าสามารถเดินเข้ามาได้ประมาณ 1-2 กิโลนะคะ แต่ว่าฟูแนะนำว่าให้เรียกรถดีกว่าค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันไกลมากค่ะ มันประมาณ 2-3 กิโลได้ค่ะ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the
เราจะเห็นว่าโบสถ์แห่งนี้นะคะ ได้จมหายลงไปในทะเลครึ่งหนึ่งค่ะ ประตูที่อยู่ต่ำกว่าแผ่นดินนะคะ ส่วนหนึ่งก็จมลงไปในทะเล ในช่วงเวลาน้ำขึ้นค่ะ น้ำก็จะเข้าบริเวณหน้าต่างและประตูค่ะ ฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยนะคะว่าได้มีการทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยการยกโบสถ์ให้สูงขึ้น แต่ก็ยังคงหลงเหลือความเป็นโบสถ์เก่าอยู่นะคะ
Other girls, baby, don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me
ไงข้างในมีอะไรมั่ง ข้างในมีอะไรมั่งครับ
alone, 'cause I can't do without it. Tell me,
นี่กระดูกปลาวาฬ
I can't do this anymore. Need something new, new, new.
จริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดของฟูนะคะ โดยปกติแล้วถึงเราจะนั่งเรือมาเราก็ไม่สามารถเข้าถึงตัววัดได้ค่ะ เราก็ยังคงต้องเดินอีกประมาณ 1-2 กิโลอยู่ดีค่ะ
No. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored.
โอเคไหม อากาศดีมาก
Your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no. 'Cause I know, I know, I know you love the attention. But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guess.
เกาะล้านนู่นเกาะช้าง นี่ ชลบุรีอยู่ตรงนั้นเองสุด
ชลบุรีนี่คืออยู่เขาๆนั่น
ไม่ไม่ไม่นู่นนี่ไอ้นี่มันเป็นเกาะ
อันนั้นเป็นเกาะ
อืม
นี่ชลบุรีเกาะสีชังเกาะล้านน่าจะอันเล็กๆนี่
ใช่ แต่ก่อนนี้เรานั่งเรือทหารเรือไปที่ ออกจากกรุงเทพไปเนี่ย วิ่งไป3 ชั่วโมง
And yeah, you gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move.
เรานั่งชมวิวไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นน้ำค่อยๆขึ้นนะคะ
เห็นทะเลไหมคะบริเวณตรงนี้นะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นที่ค้าขายนะคะ กับสำเภาจีนค่ะ ซึ่งก็คงโบราณสมัยโบราณมากๆค่ะ แล้วผู้คนบริเวณนี้ก็ค่อนข้างคึกคักจะมีคนอยู่อาศัยค่ะ จะมีบ้านเรือนมีโรงเรียน มีหมู่บ้านอยู่อาศัยบริเวณตรงนี้ค่ะ แต่ต่อมานะคะกาลเวลาได้ผ่านไปค่ะน้ำทะเลก็เข้ามากัดเซาะผืนแผ่นดินมากเรื่อยๆทำให้ผืนแผ่นดินจมหายลงไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วนะคะ ที่ผืนแผ่นดินไม่จมหายลงไป เพราะว่าเขาได้สร้างแนวกั้นคลื่นน้ำทะเลนะคะแนวกั้นทะเลทำให้น้ำทะเลเนี่ยไม่กัดเซาะเข้ามาในผืนแผ่นดินค่ะ
แล้วก็ผู้คนก็ยังคงอาศัยเป็นเวลา 10 ปี โดยยังคงสภาพอยู่แผ่นดินนี้เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือแนวกั้นสร้างการกัดเซาะทะเลนะคะ ทำให้แผ่นดินตรงนี้นะคะ ไม่โดนกัดเซาะทะเลเป็นเวลานาน 10 ปี
เสาไฟอยู่กลางทะเล
Can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored. Slow in motion. I need more. I'm not your ordinary girl. No, I'm not your ordinary girl. No. I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright.
เราไปไหว้อุโบสถใหม่กันดีกว่าค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you're in my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.